เออเยี่ยม เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนมันมาด้วย
เออ
เฮ้ยไปอีกตัวนึงแค่อีกตัวนึง
ตัวหนึ่งมัน
ไออีกตัวนึง
ตัวหนึ่งมันแปลกๆอ่ะ
ผมให้ตัวเดียวเลย
ด้วยอ่ะ
วันนี้ใส่เสื้ออะไรมาครับเนี่ย
นอนอยู่
อุ้ยไหนดูสิไหนกางเสื้อดูสิ
ว้า วมีสองคนเลยอ่ะเต้นดิมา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 หมูเด้งหมูเด้ง
ต้องเต้นจากเสื้อ
เต้นเสื้อเด้ง <laughs> ต้องเสื้อเด้ง ไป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 รีวิวไปดูชินก็อดซิลล่ากัน
ไปข้ามภูเขากันเถอะเพื่อน
ไม่ใช่ชิคเก้นซิล่าเลยนะ
มีไหมไปดูดิ
ไปข้ามภูเขากันเถอะ
ไปใครจะไปก่อนกัน
ไปจับมือพ่อเลย
แต่ว่าผมกลัวสัตว์ที่ดุร้าย
ไอคิว ไอคิวตัวนี้ T-Rex เหรอเนี่ย
ทุกคน
อ๋อ อ่ะเบียร์วิ่งไม่ต้องวิ่งทุกคน
ยังมี
มันจะอะไรครับ
กล้องยังไม่เท่เลย
นี่ไง
กี่บาท
กิมบอล
ทำไม
สมัยก่อนไม่เร็ว ฟาด
นะ
แต่ว่าไดโนเสาร์คอยาว
ช้างช้างภาษาอังกฤษว่าอะไร
Elephant
elephant
อ่าอธิบายให้ฟังซิพี่เขาว่าไงบ้าง
เรียกว่าช้างที่อยู่
อันนี้เป็นอักษรเบรล
อยู่ประเทศอะไร ประเทศภาษา
ช้างเอเชีย
เป็นอักษรเบรลแล้วเนี่ย โอ้โห มาแล้ว
ก็เป็นช้างหางแหวนนะครับอยู่ซ้ายมือเรานะครับช้างขาวดำภูเขาเนาะ เห็นไหมกินต้นไม้นะครับดูนะครับสวยงามเนาะดูต้นไม้นะครับ
ไอคิวแบบมือ
เป็นเพลงนี้นะครับผมก็มาลากัสการ์นะครับ
โบกมือไม่ได้โบกมือ
มันทำดังปึก
มันทำวิ่งกังกิ้งปุ้ง มันไม่มีอาหาร
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะ น้องหมูเด้ง
ไหนลองกอง บอกอาเบียร์
เรา
เห็นไหม ไปพี่เห็นไหม
เฮียมันมีชื่ออะไรบ้างครับ
น้องมาข้างนี้
ไหนดู โอ
พี่นายอยู่ไหนน่ะ
้
พี่นายทินอยู่ไหนพาน้าแอมไปดูสิคะ
ไหนพี่นายทีน่ะ
ด้านนี้ลูก
พี่นายคิงอยู่กับแม่
บายบายพี่ดอกคูณสิ เฮียบายบายยัง บายบาย
พี่เขาอ้าปาก
ว้าว
เยอะมาก
เพนกวินมีกี่ตัวนับดูสิ
เอ๊ะทำไมมันต้องหันหลังให้เราด้วยเนี่ย
<laughs>
ผมเห็นตัวที่หันหน้ามาหาเรา อีกตัวนึง
แปดสิบสิบสอง ตัวนึงอยู่ไหนสองสี่หกแปด
ตัวหนึ่งหลุด
เคี้ยวอยู่อ่ะ ผักดกว่ะ
เดินทางไปที่
ฮิปโปมัน ฮิปโปมันอะไรนะ ฮิปโปมันมีตัว บวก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 
ทางนี้เป็นทางซื้อของ
ทางซื้อของไม่ใช่เหรอต้องทางนี้เหรอ
ทางนี้เขาเป็นทางเล่นเล่นเลย
อ๋อเล่นเลย
เขาอยากเล่นอ่ะมันไม่ยาวหรอก มันใช่ มันใช่อนาคอนด้าเหรอ มันไม่ใช่อนาคอนด้าแล้วมัน ขนมจังเยอะแม่
ไอคิวดูนี่งูหรือเปล่าอ่ะ งู
อะไรแม่
เห็นงูไหม
อุ้ยเขาเห็นหัว ทำเด็ก
ก็เจ็บ ก็เจ็บแขน หัวนะ
โอ้ย
นะห้ามปากมันนะ เอาเพื่อนระวังไว้
ทำไมไฟมันหลุด
เช้านี้นิด
เรื่องเป็นตำรวจ แล้วพ่อนะกินให้มันหมดก่อน เดี๋ยวอันนี้ ทีหลัง วันนี้กินอะไรมั้งเนี่ย ใส่ตัวนั้นเหยื่อกูตัวนั้นน่ะ มันดึงมันดึงมันดึงกันออกมากินเลยกินเลยตัวเล็กมาแล้วหมดแล้วหมดแล้ว